เป็นธรรมดาที่คนเราจะชอบอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง อย่างเราอะนะ โตมากับไร่เลยชอบทำไร่ แต่วันไหนครึ้มใจก็ชอบไปเที่ยวทะเล แล้วก็ชอบงานลุยๆแบบผู้ชาย
ถ้าเธอมองฟ้าอยู่
บางวันก็ชอบทำอะไรแบบหวานๆ
มองดาวเหมือนฉันทำ
แบบผู้หญิงผู้หญิงแต่มีอยู่เรื่องเดียว
จะมองเห็นฉัน บ้างไหมเธอ
ถ้าชอบเกินหนึ่งเมื่อไหร่ ดูท่าทาง งานจะเข้า
ถ้าเธอมองฟ้าอยู่ มองดาวเหมือนฉันทำ
พายรักคิมนะ เหมือนกันค่ะ
จะมองเห็นฉัน
ฝันดีนะคะ
แล้วคิมชอบอะไรเหรอ
บ้างไหมเธอ
เราชอบแยม
ทะเลและภูเขา
พาย นี่แยม เออแยม นี่พาย
แฟนคิมค่ะ
อุ้ย
ก็มันห่วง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 ไกลกันอย่างนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัว